เดินวิ่งและห้องได้ปล่อยกว่านั้น โอ้เราซอกโยตากลาไกล ไม่ว่าใจห่วงคอ นับเหมือนพี่น้องแล้วตัดตุงนี่มุงไปยา เดินพลางคุยพลางมากลางหน้าพอมุงแก่เศร้ายาย พอนั้นยามเมื่อบายตะวัน บ้านเลขที่หนึ่งของหมู่ที่สิบตำบลบ้านหนองเปรียง เป็นกระท่อมหลังเล็กๆของยายเสา ยายเสามีลูกชายชื่อว่านายเกรียงศักดิ์ เป็นเด็กดีมีกตัญญูรู้คุณ แม่ล้มป่วยดูแลรักษาไม่เคยทอดทิ้ง เออน้องเกรียง เกรียงเออ เสียงใครอ่ะ อ๋อพี่หนุ่ยพี่เทกจะไปไหนล่ะครับ มาเยี่ยมนาเศร้าหน่อยแหละ เชิญขึ้นมาบนกระท่อมก่อนเลยครับแม่เพิ่งจะนอนหลับไปสักครู่นี้เองเชิญนะครับพี่ โอ้ขอบคุณมากครับพี่หนุ่ยขอบคุณมากพี่เท่งสวัสดีนะฮะ อาการก็ดีมั้งเนาะ พูดยากครับพี่ โอ้แล้วไม่ว่าชีวิตคนบ้านนอกออกหน้า เรานาหนุ่ยนากราบกวยกา ชีวิตคนบ้านนอกกอกนานี่กราบป่วยกายไรหมอช่วย เมื่อจนด้วยไม้หนึ่งน้องไม่รู้พึงผู้ไหน เดือนกว่ากว่ามารดามิสบาย ได้แต่นั่งตุกใจแสนอะไรรันตด พี่หนุ่ยเออนี่น้องมดกันตอง แม่พี่ครับ วันนี้เหมือนเทวดาลงมาโปรดเลยขอบพระคุณจริงๆนะพี่หนุ่ยพี่เท่ง เทวดาเลยองค์ลังป่าห่อกูด ตีนดุดว่าตอแหลบลุดมด ทำไมอ่ะ วิ่งมานี่โอ้ พี่หนุ่ยครับ แล้วไม่ป้าก็ไปห้าหม้อแล้วน้องผมไม่มีตังค์เลยสักบาทเดียวเลยพี่เท่ง ก็ แต่ก็ไม่ตังค์อีไปพรื้ พี่หนุ่ยพี่เท่งมานี่คงมีน้ำใจต่อผม ผมขอยืมตังค์พี่หนุ่ยสักสองร้อยได้ไหมครับ พ่อไม้น้องเกรียงฮะ พ่อไม้ว่าสองร้อย มันคงไม่พอเลยพี่นุ้ยแต่ผมเกรงใจเกรียงเออพ่อแม่นี้เดือนสิบวันชาติก็ยังตั้งเปรตตั้งตายาย นี่แกยังมีชีวิตเราต้องดูแลใช่ นั่นไงพี่น้องแต่ยังไม่ได้ทำบุญที่รวมทำก็ทำเสีย อ่านี่น้องเกรียงนี่ มึงเอาไว้พ่อดิน้อง สองร้อยเชื่อได้ให้แม่ได้พ่อ นั่นสักห้าร้อยไหวไหมพี่นุ้ยพ่อไม่แล้ว หัวตกชัดตัวเดียว อ๋อมึงคิดที่เตง ว่าถ้าเกิดว่านาเจ้าเสียชีวิตลงนี่ไอ้น้องเกลี้ยงนี่ไปซื้อแม่ยังพันล้านก็ซื้อไม่ได้ใช่พี่นุ้ยมึงพูดที่เกลี้ยง มึงเอาแต่ได้ไม่ต้องเกรงใจพี่นุ้ย ถ้าผมไม่มีคืนล่ะครับ มีก็คืนไม่มีก็ไม่ต้องคืนนี่น้อง โอ้พี่นุ้ย คำพูดอย่างนี้หาฟังที่ไหนได้ พี่นุ้ยครับสักพันได้ไหมพ่อไม่ไอ้มันจากมื่นตะ มึงเอามาจากมื่นนักเรียนก็พอได้รักษาไอ้น่ะเจ้าไอ้ ผมไม่มี หลักทรัพย์อะไรประกันเลยกูประกันเอง ได้เกลียงไม่เสียกับกูเสียให้หน่อยพี่แทงผมเกรงใจอ่ะอ่ะเอาตั้ง พี่นุ้ยนี่คือน้ำใจประเสริฐอ่ะไม่ได้แล้วในบ้านน้องเปรียงนี้นะ กูคบมาตั้งแต่เล็กๆจนเติบ คนอย่างนี้อ่ะเออมึงขอบแล้วถ้ากูพอแล้ว ทำไมอ่ะเอาถ้ากล้องดีๆแย้งกันไป แม่ม ถูกซิ่งใจตายใหญ่เลย นั่นสักหมื่นได้เหรอพี่นุ้ย ได้น้องเออสักหมื่นพอเหรอพอครับ ครับ แล้วพี่นุ้ยพกเงินมาเท่าไหร่เนี่ยอ๋อวันนี้ไม่ที่ไอ้น้องเอาแต่ถ้ามีพี่ให้แล้วแปลก็แต่เงือคนเดียวใจดีชอบใจตังไม่ใจใครยั่งเราตัง แต่ว่าไอ้คนเดียวไม่ใจเราตังยังเยอะแยะก็ไม่ใจปึ๊ด มึงมึงแหละมันโลกนี่ไม่ใจมันพอดีแล้ว คนเดียวถือเหล้ารินเองได้ไม่ใจไกลรินแล้วแต่คนเดียวเปือนรินให้แล้วมึกเกือบเกือบ มึกนักถูกจอกเลยนี่ มันแปลกเลย พี่แท่งแหละครับพอจะมีบ้างไหมพันนี้นะเรียง ต้มยาสมุนไพรสักหม้อว่าเนาะ ไอ้เรื่องเงินทองนี่ไม่กันแล้วพวกเรามีแต่น้ำใจ ผมไม่รู้จะคิดยังไงแม่เนี่ยสงสารจริงๆอ่ะ ข้าวสารก็หมดแล้ววันนี้ โอ้แล้วในขณะที่นั่งสนทนา อ๋อนั้นหมายว่ากตัญญู ก็เหมือนสวรรค์ตารับรู้ ลูกกตัญญูผู้ยิ่งใหญ่ พระนครซอกแควมีการเสียงพวงมาลัย เหมือนแต่ป่าไตนำมาไกล พอลอยปานเกลียงรักปีตันตี ตอนนี้มือมาจับรับมาลัย เหล่านั้นหรือใครมอบมา พวงมาลัยอะไรอะพี่นุ้ยโอ้แปลกมากดูสิ น้องเอามือมาจับรับไว้ นี่เป็นดอกไม้เจ็ดสี พวงมาลัยอะไรครับเนี่ย โอ้นี่มีตัว ตัวหนังสือก็เขียนมาด้วยพี่นุ้ยลองอ่านให้ฟังนี่ครับ ก็เขียนว่าไงมั่งอะ เห็นไม่อ่านเองโอ้ ผมออกจากชั้นประถมตอนอยู่ปหนึ่งพี่นุ้ย พ่อเสียต้องมาช่วยแม่ทำงาน แม่เอ้ยอยู่กันล่อหนังสืออ่านไม่ออกแล้วมันไปยำปมดอยอยู่แล้ว น้องเกลี้ยงที่มันอ่านไม่ออกไม่ใช่มันโบแต่ว่ามันจนใช่พี่เท่ง กูนี่แต่อ่านหนังสือไม่ออกไม่ใช่กูโบแต่อู้เป็นอย่างตอง แล้วมึงอ่านกับอู้ ไม่ใช่อ่านกับอู้แล้วพอครูเข้าหนังได้เกินออกเม็ดในจันมันมิ้นมานี่ ครูลายุติแปดวัน ก้องโยกแขนวันไหนครูคาดโรงเรียนวันนั้นครูไปแต่ว่าครูไปครูคาด แต่ก็ครูย้ายแรงก็พอว่าเห็นแก่การศึกษา ให้กูจบปอตรีก็เขียนใบทุติให้แต่วงเล็บจางตองอัดจ้อย แต่แรกนุ่มจีนก๋วยเตี๋ยวกูกินกูเคยเที่ยวทางเลย ใช่ ข้าไปนั่งมิ้น พอกูก้าวหนังในร้านคนเดินไม่ก้าวแล้วแม่กาหยิบใจตุ้งให้เขาตลกไปกินปลาเอิ้นตัวใหญ่มาเอาตังค์ไปแล้ว นี่กูเพิ่งจนเบื่อให้จางตองอัดจ้อย พี่นุ้ยอ่านได้อ่านให้ฟังดิครับ ก็เขียนไว้ยังไงดูดิ พวงมาลัยนี้ใครเป็นเจ้าของ หยิบขึ้นมามองเจ้าของมาลัย แม่เอ้ยมันตายอยู่ อักษรคอยนำมาเรียง ผู้เคียงแต่ละคำไป ความหมายมาลัยของใครนะเออ สองตามาจ้องมาลัย นี่ผู้ใดเขาส่ง ก็นานไม่ออกก็นั่งงง แล้วคงจะต้องอ่านให้ หรือว่าเป็นของคุณประวิตร หรือว่าเป็นของคุณจรูน หรือว่าเป็นของน้องพลสัน หรือน้องสำราญใกล้กันแน่ เอาพยัญชนะมาแก้ไอ้พ่อรู้แน่ว่าของใคร อักษรสูงจูงไว้หน้า อักษรกลาง วางข้างหลังเสร็จแล้ว อ่านเข้าใจ ฟังนะฟังนะ เกลียงน้องครับฟังนะเกลียงน้อง แล้วพี่การออกเสียเบอร์ใด ไม่ใช่หูช้างทอง แต่เรานั้นจบป.ตรีหนู นุ้ยคนนี้ รักเกือกครู ทำไมอ่ะรักเกือกครูแล้วก็แม่ก้าวโรงเรียนใช่ไหม โถ่เอ้ย คิดว่าพี่นุ้ยจะอ่านได้ไม่เหมือนกันไง <coughs> โอ้แม่ตื่นแล้ว ไม่ใช่มาเยี่ยมคนไข้มานักกู้นี่ <coughs> แม่ครับ แม่เออ ลูกเสียงครับ วันป่าใดแล้วลูก ผมตอนนี้มันบ่ายแล้วแม่ อาบน้ำหน่อยไหมครับไม่อาบลูก ลูกเกลี้ยงกุยกับเคย พี่หนูนุ้ยกับพี่เท่งมาเยี่ยมแม่ครับ เคยนะพี่หนูนุ้ย ก็ได้หนูนุ้ยมาลูกครับตามแลที่โลกว่ามันเอากาเมาติดติดกลางไม้กันไม้แม่มจัด นี่ว่าไม่รู้จะใกล้แล้ว เครียดนักหน้าป่ากูมาเจ้านี้ แล้วกูตั้มปลื้อรั่วมึงติดขาเมากันอยู่เลย กี่บาทเลยยี่ห้าบาทนี่ ห้าปีแล้วกว่าลุดกันได้แล้วอ้อ แม่ลำบากจริงๆนะพี่นุ้ย ถ้าได้มั่งก็ดีลูกเออมาเยี่ยมกายไม่ใจมาใจขาเมา ไอ้ส่วนที่มาเยี่ยมก็จ้านลดไอ้สักห้าบาทลูก ก็สักเจ็ดบาทที่ได้เจอยาลูก แม่ก็ยังมีน้ำใจลดให้ตั้งห้าบาท เยี่ยมที่หนึ่งแค่ยี่บาทนั้นก็หยุดไปจ้ะมาสักสี่วันก่อนทำลุดกันเดี๋ยวสักทีอ่ะ แม่ครับ เมื่อกี้มีพวงมาลัยอะไรไม่รู้ลอยผ่านมาแล้วกลิ่นหอมดอกไม้เจ็ดสีดูมันแปลกมากอะแม่เราอ่านกันไม่ออก อ๋อ แม่ควันดีแล้วโลกก็มาคืน ว่าอย่างนี้นอนควันอยู่เลยเรา ควันเปลือนะเจ้า อ๋อจานควันแบบนี้ลูก ว่าเจ้าว่าโดรามารำหน้าเรือน แล้วมันยกมือซ้ายรำยกมือขวารำแล้วดองไหวกลางไอ้ยา อาจูนาแป้งแป้งเลย แล้วมือขวาหาใจหาแล้วดองยกกลางกลม พึ่งอีเหลา เบอร์มันออกแล้วล่ะกูแค่ทุกข์อะไรล่ะ ยกให้แม่นั่งแล้วลูกแม่อ่านให้ฟังดิเอ้าน่าเจ้าอ่านหนังสือออกกันเด้อ ให้ปอมันซ่อนปออ่านได้แล้วก็กูกินยาพิษเดือยแต่แรก เนี่ยกูจะกินดูจริง <laughs> กูบอกแม่ยายว่ากูจบปริญญา มึงเออ ถึงแค่กระเจือนี่ก็ เดี๋ยวโบจบไปโลกนุยโลกเก้ยเราจบปริญญาแล้วนั้น ถึงวันนั้นเก็บไปใจฮาดเลย ปอบยากวดตืบว่ารังต่ำล้นน้ำแดงแปรบ คอยแม่ยาย ไปแต่ร้านนุ่มจีนคนกินนุ่มจีนกันเต็มแม่ไม้ก้ายนุ่มจีนกูจีบเลยนะ เลิกเนยมาแล้วที่แม่ปอบยากว่ารังต่ำล้นมาดูยาเลยลูกเออป่าจ้าเก้าเป้ แม่ค้านุ่มจีนว่าแล้วแกงานปือออกจบปริญญาแล้วนั้นลูกเอ้ยเรา มันไม่ตามานล่วงจ้ะ แล้วมึงอ่านเออกูช่วยกวดมาตึงว่าบรีแช่ตอนนั้นเนี่ยมาแล้วว่าสิเคย ก็ลืมคลิปใช่เจออะไรอะพี่นุ้ยหนังบอกว่างหัวใจโรนี่ แปลกันนะลูก ว่าวัดรับประทานวันละสามเวลาลังอาหาร ยาชูกำลังก็กินกันตั้งร้านน้ำจีนเลือกการนิวจีนไหมการน้ำจีนเรามึกตีกันที่กัดเอวโย กินชาติยานเออเดี๋ยวไปโรงหม้อกันไปแต้วนี่ อย่าเลยอย่ายอมป้อมเลย ก็ย่อกันทางบ้าน ว่ามึงจะลาดอุบาทแหละ นี่นะเจ้าแกอ่านดอกแกแกกินยาพิษกันเนี่ย เออวันกูก็บึกเอาตีนกันแล้วเราก็เต็มงานนะ รับมากี้แดงอยู่แก่สิบวันเออเตือนกันแล้วนะ ยกให้แม่หนังตะลูก เดี๋ยวแม่เป็นลมอีกหรือเปล่าล่ะ ไม่เป็นเจ้าวันนี้บายใจเอ้ย นายลูกนี่ไงแม่ อ๋อแล้วยายลุกขึ้นมานั่งจองไม่ว่ามองมาเลย ออกงานดูกะก้าวใจแล้ว ลองงั้นมามองเกลียงลูกแก้ว บุญแล้วนี่มีวาสนา ความกตัญญูรู้คุณบุญนำพา เหมือนเทวดาประจำ หนุ่ยนานำมาเลย วิทลูกลักลักรอเก็บดอกโดนคาย ต่อแต่นี้ได้ครองวังไพร แต่จะได้ครองวังใหญ่ ปลื้มปีติที่ลูกชาย ออกเรียงได้พวงมาลัยความดีใจกอดแล้วร้อง ออกเกลียงอาดูกองเธอ ได้เรื่องแล้วลูกเออทำไมอะแม่ ปัดเพื่อนะเจ้า ได้ดุยได้เตงอยากกลับเรือนก็ลูก เป็นพยานให้เกลียงกันลูกเออ ไปเตงกระบาลกูไปลาดเหล่าเดียวสิ ปลื้มปิติ ที่ลูกจะได้เป็นใหญ่เป็นโต ความปลื้มใจทำให้น้ำตาของแม่หลั่งไหลมาโดยไม่รู้ตัว โรปันปลื้มปันปลื้มนะเจ้า ผมไม่ได้ทำผิดอะไรนะแม่จ้าโลกเออเกลียงเออ พวงมาเลยเลย พวงรีดนี่ไอ้ไรเหรอ พวงรีด พวงรีดพลือ แค่ค่ายเมื่อตายหายโลกล้านรำคาญไงตึ้งกวางพวงรีดขึ้นมานี่ พวงรีดอันสั้นอย่าลักแกล้งความตาย พวงมาลัยนี่นอกจากลูกเลี้ยงและคนอื่นตู้ใครมั้งนะลูกดูเหมือนจะโดนพี่นุ้ยด้วยไม่อ้างว่าเรื่องไม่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  ไม่ก้าวไกลก้าวแก่ ก็โดนผมคนเดียวละแม่ไม่อ่านให้ฟังนี่ไม่อ่านแลที่นาเจ้า ปัดพลือกับเราได้ช่วยแก้เป็นลักต้านพยานให้เพราะน้องเกลี้ยงมันไม่ได้ไปลักขโมย ฟังไงลูกแม่อ่านให้ฟังลูก ผู้ใดใครได้รับมาลัยพวงนี้ ให้รีบนำมาลัยนี้กลับไปไหว้วัดครู นำไปไหนอะแม่ ไปนครซ่องแควลูก จะได้แต่งงานกับองค์ยิ่งไม่ตองกลองวังนี่ลูกก็เกลียงเออความกตัญญูรู้คุณกับพ่อแม่ แม่ทำบุญทุกวันทุกครั้งอธิษฐานไว้ลูกกูได้อยู่ดี นี่มึงเป็นลูกเขยเจ้าเมืองลูกเป็นลูกเขยเจ้าเมืองเออ แล้วแม่ตามว่าถ้าคนอื่นตุกมั่งนะได้ปล่อยบุญอย่างน้อยก็ได้เป็นนายกตุกนะเจ้าเอ้ยตุกเนี่ยนึกขึ้นได้แล้วตุกเนี่ยตุกนี่ เห็นว่าว่าเรื่องไม่มันถูกในระบบแปติลิสแปติลิส ไปเป็นลูกเขยเจ้าเมืองได้ไงอะแม่ เอาบุญมึงเนี่ยมึงแหละหน่อยคนเราดวง ดวงเป็นตับใจตับไรนั่นดวงไม่มึงแหละแต่กูพูดจน เทวดาฟ้าดินก็มองเห็น ดวงแปะ คนเราโยนให้เกณฑ์ให้โชควาสนา กูก็จัดดวงกัน โยกับดวงนี้แล้ว กินยาหม้อไว้หาอ้นแล้วไม่ไม่ลุบเลย ดวงน้อยอ่ะดวงยาวไปแต่หลางโด กับใจกินอะไรไร กินได้เก้าเปกก็ยังต้องกินโบงกูแล้ว กูตั้งล้านไว้แล้วโลกกัน เรือว่ากูตายล้างแกนเนี่ยกูกัน ล้างแค้นอะไรอ่ะพี่นุ้ยรัดดวงโบงเนี้ย ไม่ล้างแค้นเปลือไอ้ใจโลงหนังอย่าใจโลงนอน แล้วกางเกงได้ไม่ต้องหนุ่งแล้วหนังชี้ก้าว แล้วเป้าไว้ตกมัน